สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจอีซูซุป้ายแดงพี่นกนะคะ วันนี้พี่นกมีส่งมอบรถรุ่น Highlander 1.9 LDA กับโปรโมชั่นดาวน์ 19,999 บาท โปรนี้รับรถได้จริงนะคะ วันนี้มาฟังจากปากลูกค้าเลยที่รับรถด้วยโปรนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากัน สวัสดีค่ะ คุณทองลาคุณลำไยเนาะก็อันนี้เจอพี่นกที่ไหนนะ
เพจครับ
เพจเนาะเพจ Facebook เนาะ
ครับผม ครับผม
กับโปร 19,900วันนี้รับรถที่โปรนี้
ครับผม ครับผม
confirm
confirm ครับ
เนาะและเป็นไงบ้าง
ครับ ดีครับภูมิใจมากครับพี่นก
ของแถมมีให้
ครับผม
ครบเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็โปร 19,000เนี่ย วันนี้รับรถก็ 19,999 บาท รับรถได้จริง เคสนี้ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะ สามีภรรยาเซ็นร่วมกัน รับรถได้เลยเนาะ
ครับผม
วันนี้มารับรถแล้วกับพี่นกที่อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีเนาะ
ครับผม ครับผม
วันนี้ลูกค้าเดินทางมาไกลนะ เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยก็ตอนแรกก็นัดหมายกันว่าจะไปส่ง นี่ลูกค้าบอกว่าอยากมาเห็นโชว์รูม อยากมาเยี่ยมเยียนโชว์รูมก็เลยนัดมารับกันที่โชว์รูมนะคะ ก็ยังไงฝากเพจอีซูซุป้ายแดงพี่นกไว้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ ก็หรือจะโทรก็ได้นะ บางท่านไม่อยากพิมพ์ไม่อยากคุยทางแชทก็อยากจะได้ยินเสียงก็โทรมาที่ 0816368549 นะคะ พี่นกยินดีบริการทั่วไทยเลยนะคะ แล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย